เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่หลายคนให้ความสนใจกันเป็นอย่างมาก เมื่อเว็บไซต์ต่างประเทศได้เปิดเผยเรื่องราวของคู่บ่าวสาวคู่หนึ่ง ขณะที่ทั้งคู่ร่วมพิธีแต่งงานกันอยู่ เจ้าบ่าวของเธอนั้นกลับมีอาการแปลกๆอยู่เป็นระยะ ก่อนที่จะทิ้งตัวหลับลงบนไหล่ของฝ่ายเจ้าสาวอย่างหน้าตาเฉย เรียกได้ว่าหลับกลางพิธีแต่งงานเลยทีเดียว งานนี้มีผู้ที่เข้ามาร่วมงาน รวมไปถึงเจ้าสาวเองก็ทำอะไรไม่ถูก ได้แต่ประคองตัวเจ้าบ่าวเอาไว้ โดยเฉพาะทางญาติของผู้ใหญ่ฝั่งเจ้าสาว ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร หลังจากที่เห็นภาพของลูกเขยคนนี้ ทั้งนี้ทางญาติๆของทั้งฝั่งเจ้าบ่าวและก็ฝั่งเจ้าสาว ก็พยายามช่วยกันปลุกเจ้าบ่าวให้ตื่นขึ้น จนในที่สุดเจ้าบ่าวก็ค่อยๆประคองตัวตื่นขึ้นมา แต่ก็ยังอยู่ในสภาพที่ง่วงอยู่ไม่น้อย ก่อนที่เจ้าสาวค่อยๆประคองแล้วก็เช็ดหน้าเช็ดตาให้กับเจ้าบ่าว ให้ดูเหมือนว่าทุกอย่างปกติดีไม่มีอะไรเกิดขึ้น กระทั่งสุดท้ายแล้วทุกอย่างก็ผ่านไปด้วยดี และพิธีแต่งงานก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์